อ้อยเข็มนิดชีวิตที่ไม่ทนตอบกลับค่ะอาตุ๊ยตุ่ยหลังโดนโยงเชื่อหนี้สินเงิน หลังจากเรื่องราวที่ครู ตุ้ยอาตุ้ยที่พัฒนขาดนั้นถือว่าที่รู้จักกันในนามอาตุ้ยที่ได้ออกมารายการแฉพร้อมกับเปิดใจเคลียร์กับหลงผิดเชื่อหนี้สินจนเสียเงินหมดแถมก็ยังเป็นเป็นหนี้ห้าสิบล้านทำเอาเป็นวิกฤตกับวิพากษ์วิจารณ์จนชาวโซเชียลก็ได้ถูกโยงถึงครูอ้อยที่ ครูอ้อยพิชราหรือว่าพัทลุงหรือครูอ้อยเข็มทิศชีวิตด้วย ล่าสุดครูอ้อยนั้นเข็มนิดชีวิตที่ได้ออกมาโพสต์ถึงอาต้อย อาตุ้ยพร้อมกับระบุข้อความว่าความความจริงการที่ตุ้ยนั้นก็ได้เปิดรายการแล้วทำให้คนที่ฟังแล้วมีความจำนวนมากที่เผยแพร่ออกไปว่ามาเข็มนิดเสียเงินหนึ่งร้อยล้านและเป็นหนี้อีกห้าสิบล้านซึ่งเป็นความเท็จและความจริงคือ หนึ่ง ตุ้ยไม่เคยให้เงินครูและในด้านใดๆคือค่าเรียนอะไรทางก็ตามและมาเรียนอยู่ฟรีพักฟรีกินฟรีและเรียนฟรีอีกไม่เคยเสียค่าใช้จ่ายใดๆค่าเรียนหรือค่าใดๆก็ที่จะที่จ่ายนั้นให้ ใครที่ครูออกมาแบบบ้านเดี่ยวนั่นเองและไม่เคยให้ ให้ทั้งค่าเรียนหรือให้ใดๆโดย แสะเล่นหาและไม่เคยเงินร้อยล้านของตุ้ยนั้นก็มีมีตอนไหนและไม่เคยเห็นไปถามหรือและเคยให้ข้อมูลขอดูหลักฐานหน่อยโปรดไปถามเขาชัดๆและเคยให้เงินครูสักร้อยล้านบาทไหมหรือจริงไหมเขาก็ตอบกลับมาเขาอาจจะบอกว่าไม่ได้พูดและนี่ห้าสิบล้านก็ไม่รู้และก็ไม่รู้ว่าเกี่ยวข้องกับครูแต่ตุ้ยก็มาหา ที่บ้านอยู่แล้วก็ไปซื้อคอนโดที่จาก ที่โรงงานพัฒธิสากรนั่นเองที่ประมาณสี่สิบล้านที่ประมาณอยู่ประมาณตอนนี้ก็เกือบสิบปีแล้วไปถามเขาใหม่นี่ห้าสิบล้านคือค่าบ้านค่าคอนโดของตนเองอยู่มาสิบปีก็ใช้หนี้ไม่ปีสองสามปีสองพันห้าร้อยหกสิบวันที่โตตุ้ยกลับมาจากศรีสัชนาลัยครูก็บอกตุ้ยว่าเอ๊ะไม่ต้องกลับมาเจอกันอีกขอยุติการคบกันกันแค่นี้แต่ตุ้ยก็จะมาหาครูที่บ้านครูก็จึงออกไปพักที่โรงแรมสุโขทัยคนเดียวแต่เขียนกลับมาบอกว่าเอ๊ะในกลุ่มไลน์ ในในกลุ่มไลน์โทยมีมีน้องสาวครูและตุ้ยก็ย่ออยู่ว่าครูก็ขออนุญาตไม่เอาแล้วเลิกคบกันกับครูพอแค่นี้ สาม ปีสองพั ห้าร้อยหกสิบ เป็นวันที่ตุ้ยกลับมาจากศรีสัชนาลัยที่ตุ้ยบอกว่าอุ้ยตุ้ยว่าไม่ต้องการมาเจอกันอีก ขออนุญาตขอยุติการคบกันแค่นี้ และตุ้ยก็กลับมาหาครูที่บ้าน จึงขอออกไปพักที่ พักที่โรงแรมคนเดียวกลับมาบอกว่าในกลุ่มออนไลน์ และเอาแล้วเลิกกันแล้วครูก็พอแค่นี้ พอรู้ความเชื่อว่าทุกคนก็ควรมีสิทธิ์ที่ยุติความสัมพันธ์ และต่างคนต่างไปใช้ชีวิตของตนเอง และโดยก็ไม่ต้องออกมาให้ร้ายอื่นในตลอดเวลาที่ผ่านมา ครูครูเงียบๆเฉยๆโดยมาตลอด แม้ว่าจะถูกวิพากษ์ พาดพิง แต่ไปถามถึงตุ้ยได้เลยว่าวันนั้นทางไลน์กลุ่มนั้นครูก็ไลฟ์มาจากโรงแรมที่ครูไปพัก และครูก็ขอเลิกคบกัน แต่ก็ตุ้ยก็มาบอกว่ารักครูและเหมือนแม่จริงๆ หรือแม่ไหม และจากนั้นครูก็ไม่เคยมาพูดคุยและหรือคุยเรื่องติดต่อใดๆอีกทั้งตลอดเจ็ด หกปี เจ็ดปีที่ผ่านมา และในการสอนและครูก็ไม่เคยสอนมาหลายๆปี แต่ตอนนี้ก็ที่สอนครูก็สอนให้และรักษาครอบครัว รักพ่อแม่และสัญญาญาติอย่าให้เขามาพะสามีพบสามีและ สามีก็ให้รักษาภรรยารักรักภรรยา คิดดีพูดเรื่องดีๆ เอาชีวิตไปทำเรื่องดีๆ และตั้งเป้าหมายที่ดีงามแล้วไปทำให้สำเร็จ และคนที่มุ่งร้ายต่อครูนั้นก็จงตี ตีครูกลับมาตลอดและสืบว่าปีซึ่งนี้ก็ไม่รู้เบื้องต้นจากการ ปัดข่าวครั้งนี้เหมือนเดิมหรือเปล่า แต่ครูก็ยังไม่ได้เริ่มจัดการและเรียกและในการดันสัญญาต่อพ่อแม่และทำงานให้มีคุณภาพ เรียนให้ได้ชื่อเสียงน่าน่ารังเกียจน่ารังเกียจจะเป็นสิทธิ์ของการที่เรารักพ่อแม่และก็กอดท่านและสัญญาว่าสัญญาต่อท่านว่าจะมีภรรยาและควรรักกันซึ่งกันและกันและ เข้าใจกันและทุกคนก็ควรจะมีให้โอกาสทำความฝันที่พูดดูพ่อแม่และครอบครัวของตัวเองให้ดีๆ ต้องดูถูกคุกคามว่าจะเป็นสิทธิ์หรือปัจจุบันครูก็ไม่สอนแล้ว เพราะว่าเป็นบทเรียนฟรีเน็ตที่ทำให้ไว้มีการมากพอและครูก็อยากจะใช้เวลาของ สงบสุขของตัวของตนเอง และห้าเมื่อหลายคนหลายๆปีก่อนนั้นก็ยังคบกันแต่ตุ้ยก็บอกว่าเพราะ เพราะครูนั้นเลยขายของตอนนี้ก็ขายดีมากๆค่ะ วันแรกที่มาเจอครูก็จะมีเงินแค่หนึ่งล้านบาท วันนี้มีวันที่ แปด มีนาคม สองพันห้าร้ ห้าสิบเก้า ที่ห้องเรียนเข็ม เข็มนิดฟรีฟรีฟรีนั้นก็มีคนไปเรียนฟรีถึงหนึ่งร้อย หนึ่งพันคน ตุ้ยก็ประกาศว่ามีเงินร่วมทรัพย์สิน สองพัน กว่าล้าน แล้วภายหลังก็ประกาศว่าประมาณประชาชนออกสื่อและว่าเพราะครูสอนให้ทำงานแบบนี้คุณคุณภาพเลยไม่ได้งานฟรีวิพิธีกรรายงานรายการและชื่อรายการจำไม่ได้แน่นถ่ายสามเทปและได้เทปได้เงิน เจ็ดแสน บาทและตุ้ยก็มาพูดว่าปกติทำพิธีกรเหมือนราวๆกับไถ่น้าพอทำให้ครูสอนให้ได้เงินจากขายของและทำพิธีกรและดีกว่าเดิมมากเลยทีเดียวนั่นเองไปถามตุ้ยได้เลยว่าพูดจริงหรือไม่นั้นสรุปตลอดเวลาที่คบกันนั้น ทุกวันที่ตุ้ยจะมาขอบคุณครูในสิ่งที่ครูทำให้ครูก็ไม่รู้ไม่เคยไปได้เงินจากตุ้ยเลยและครูก็เป็นคนที่คุยและขอเลิกคุยและตลอดเวลาที่เราเคยคบกันก็ตุ้ยนั้นไม่เคยแสดงหลักฐานในการมีหนึ่งล้านบาทให้ให้ดูเลยนะคะไม่เคยเห็นหนึ่งร้อยล้านใดๆที่รู้จักเหตุการณ์เม้นคร่าวๆของเขาได้แต่หลังจากที่เลิกคบตุ้ยนั้นเขาก็ไปเสียเงินกับใครที่ไม่ครูก็ไม่ไม่รู้ไม่เกี่ยวและไม่ทราบและสุดท้ายแม่รู้ก็ต้องไปการเป็นเพื่อนกับตุ้ยและแค่รู้ว่ามีความปรากฏนานาทีที่เห็นใจตุ้ยเสมอ คนที่บอกตุ้ยเล่าให้ในรายการว่าลำบากเงินหมดเป็นหนี้ครูก็ขอเอาไว้ใจไว้เอาใจช่วยให้ตุ้ยพักจากวิเคราะห์ การลำบากและผันเพราะว่าผ่านเคราะห์ผ่านโชคผ่านภัยจากอะไรสติกา